ครับสวัสดีครับผมช่างอ๋านะครับวันนี้มานะครับบอก จุด อันตรายนะครับจุดที่ โดนวางยาได้นะครับตัวนี้มาในรุ่น สี่สิบนะครับ ดับเบิลยู หกห้าศูนย์ ดี นะครับ ระวังกันไว้เลยนะครับเมนบอร์ดตัวนี้แพงมากนะครับ เมนบอร์ดตัวนี้แพงมากแล้วก็หาซื้อยากด้วยรุ่นนี้ซิลิโคนใต้บอร์ดชอบมีปัญหานะครับบอกไปเลยนะครับ <coughs> อาการเสียของตัวนี้ก็คือ เดิมทีอาการเสียคือหลอดแบ็คไลท์มันเสียนะครับมันเสื่อมมาหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ เครื่องนี้ผ่านร้านซ่อมมาแล้วนะผ่านร้านอื่นมาแล้วนะครับอันนี้ผมทำต่อเขาอีกทีนะครับ อาการเปิดให้ดูนะครับ การให้ดูนะครับมีภาพขึ้นได้ปกตินะครับ มีภาพขึ้นได้ปกติเลยนะครับแต่ แล้วก็ตัดดับไปนะครับดูนะครับ มันจะวนประมาณสามครั้งแล้วก็ติดขึ้นมานะครับนี่ติดขึ้นมานะครับนี่ อ่าแล้วก็ติดขึ้นมานะครับ พอครั้งที่สามนี่มันจะไม่ติดเลยนะครับมันก็หายไปเลยนะครับแล้วก็ error code นะครับกระพริบ หกครั้งนะครับนับดูนะครับ อ่านับใหม่นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกนะครับ บ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่าแบ็คไลท์เสียนะครับนะ บ่งบอกอยู่เลยว่าแบ็คไลท์เสียนะครับ อ่ารุ่นนี้ระวังให้ดีนะครับตำแหน่งวงจรบูตตรงนี้ชอบมีปัญหาเหมือนกันนะครับถ้า R พวกนี้ขาดหรือลาย พี ซี บี ขาดตรงนี้ อ่าหรือว่า L ตัวนี้มันเสื่อมนะครับนะ แต่ว่าอันนี้ถ้ามันเสื่อมพวกนี้เสื่อมหรือ R ขาดพวกนี้วงจรบูตไม่ทำงานหน้าจอจะไม่ติดนะครับนะ พอไม่ติดปุ๊บมันก็เข้า error code หกครั้งเลยนะครับ แต่เครื่องนี้นะครับ มันติดนะครับมันเห็นโลโก้ขึ้นมาแสดงว่าวงจรบูตทำงานได้ปกติใช่ไหมนะครับ อ่าแต่นะครับ มันติดให้สามครั้งนะครับแล้วมันก็ดับไปนะครับนะ มันก็ดับไป อืม มันปกติเลยนะครับเวลามันจังหวะมันติดขึ้นมาเนี่ย ไอ ซี ตัวนี้จะร้อนนะครับ จับดูเลยมันจะร้อนเลยนะครับ อ่าเราสามารถหลอกมันได้ด้วยนะครับมา โดยการไปตัดลายนะครับหรือไปยก R ตัวนี้ออกนะครับนี่ มีรอยผมยกอยู่นะครับนี่ผมยก R ตัวนี้ออกนะครับนี่ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งขาจุดนี้นะครับจุดนี้มันจะต่อมาตรงนี้ผมยก R ตัวนี้ออกนะครับ เพื่อหลอก บี แอล error นะครับนะเพื่อบอกหลอก บี แอล error ให้ ไอ ซี ตัวนี้ทำงานตลอดเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามัน บี แอล error คือขาไหนนะอ่าตัวนี้เป็น ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ของเขานะครับ ขาไฟเลี้ยงนะครับขาหนึ่งเนี่ยจะเข้าไฟสิบเก้านะครับนะส่วนไฟขาสามเนี่ยคือไฟสิบเก้ามาแล้วขาสามจะมีไฟ V เล็กออกนะครับนะ อ่า ตัวนี้จะมี เอส ดี เอ เอส ซี แอล ด้วยนะครับตำแหน่งนี้จะมีไฟ สามจุดสาม ตำแหน่งนี้นะนะครับ ทีนี้นะครับ ขา โอ วี พี นะครับนี่ขา โอ วี พี ปกติแล้วถ้าวงจรปกตินะครับ โอ วี พี จะมี สองจุดหนึ่ง โวลต์นะครับนะ แต่ถ้ามันเกิน สองจุดหนึ่ง ไป สองจุดแปด สองจุดเก้า นี่ตัดอยู่แล้วนะครับนะจะไม่มีประมาณ สองจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ ขาฟอนะครับขาฟอขาสองเนี่ยนะครับขาขัดข้องเนี่ยนะครับปกติแล้วมันจะเป็น high นะครับ ปกติแล้วจะเป็น high ถ้ามันเป็น low เมื่อไหร่นะครับมันจะสั่งให้ ซี พี ยู อ่า shutdown นะครับแล้วก็กระพริบ ที่หน้าจอหกครั้งนะครับนะ ปกติขานี้เป็น high นะครับก็มันจะไปตำแหน่งที่ผมบอกให้ลอย R เมื่อกี้ลายเนี่ยมันจะวิ่งไปโน่นนะครับ มันก็จะมี R pull up ไปหนึ่งตัวนะครับที่ขาตำแหน่งนี้นะครับ อ่าไม่รู้ค่าเท่าไหร่แต่ว่าจะ pull up จากสามมาเป็น สามจุดสาม โวลต์นะครับ เราลอย R ตัวนั้นออกเพื่อไม่ให้มันตัดนะครับพอมันไม่ตัดเนี่ย มันก็จะมีอาการคือ ไอ ซี ตัวนี้ร้อนมากนะครับ มันไม่มันมันไม่ตัดมีภาพปกติร้อนมากแล้วก็เราก็จะวัดเจอ โอ วี พี เนี่ยสูงเกินผิดปกตินะครับนะ โน่นนะสองโวลต์ สองจุดแปด สองจุดเก้า นะครับนะ อ่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับเนื่องจากเขาไปเปลี่ยน backlight มานะครับแล้ว backlight เนี่ย ขั้วมันดันทะลึ่งไม่เหมือนกันนะครับเส้นนี้ไม่มีกลับมานะครับเนี่ย ขั้วหลอด backlight รุ่นใหม่มันไม่มีสายเส้นนี้มันไม่มีขั้วนะมีข้างในมีที่เสียบมีสามขั้วนะครับเนี่ยขั้วมันจะช็อตชนกันอยู่คู่หนึ่งครับแต่ว่าว่าตัวรุ่นใหม่ๆมามันไม่มีการช็อตคนกันนะครับนะเพราะฉะนั้นเราต้องจำสองเส้นนี้ให้ถึงกันนะครับผมนะครับจำไม่ถึงกัน ก็คือจบปัญหาจบอาการได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะจำให้ดูนะครับเดี๋ยวไปคลิปใหม่นะครับคลิปนี้น่าจะหมดเวลาก่อนแล้วครับนะ เดี๋ยวผมจะจำตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้มันยังไม่ได้จำใช่ไหมเห็นไหมเดี๋ยวผมจะจำจุดหนึ่งนะครับ อ่ามาต่อนะครับผมหลังจากที่ผมทำการจ้ำเข้าไปนะครับนี่นี่ผมจ้ำเข้าไปตรงนี้นะครับเห็นไหม มองเห็นไหมเอ่ย นี่ครับ อ่ามันมันต่อมาถึงกันพอดีนะครับผมก็เลยจ้ำตรงมุมมุมนะครับพอดีชุดข้างในมันจ้ำมาถึงข้างในขานี้แล้วขานี้ก็จ้ำชนกันเนี้ยแล้วเราจ้ำชนกันให้หมดก็ได้นะครับ อ่าเส้นเนี้ยข้างในอ่ะ ผมลองแกะดูแล้วนะครับ มันไม่ได้ต่อกับอะไรนะครับเส้นนี้ไอ้เส้นริมสุดเนี่ยนะครับ แต่ว่า ถ้าของมันจริงๆนะครับของมันเลยอ่ะนะครับของบริษัทเลยไอ้เส้นนี้ไอ้เส้นนี้จะต่อถึงกันในสองเส้นเนี่ยนะครับสองสองเส้นริมเนี่ย นะสองเส้นเนี่ยจะต่อถึงกันนะครับ พอดีผมมีเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับเครื่องที่บ้านเนี่ยเนี่ยครับ เอามาวัดดูแล้วนะครับ ปรากฏว่าอ่าสองเส้นสีน้ำตาลเนี่ยมันถึงกันนะครับข้างในนะครับ เพราะผมไม่ได้รื้อดูข้างในนะครับเพราะแล้วหลอดตัวเก่าผมที่หลอดที่ได้มามันก็เขาไม่ได้ให้มามานะครับนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับผมก็เลยเอาเครื่องเนี้ย มาเป็นมาลองดูนะครับปรากฏว่าเอามาใส่เครื่องนี้มันก็ไม่ตัดนะครับ อ้าวมันก็เป็นที่หลอดแล้วแหละแต่สาเหตุอะไรล่ะนะครับ ปรากฏว่าไอ้เส้นนี้ผมลองวัดแล้วมันไอ้เส้นสีน้ำตาลมันไม่ถึงกันนะครับอ่าไอ้ตัวนี้ มีปัญหานะครับเส้นสีน้ำตาลไม่ถึงกันเราก็ทำให้มันถึงกันนะครับทีนี้ทำไมนะครับมันถึงตัดนะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ นี้ผมจะวัดไฟขาสองให้ดูก่อนนะครับผมก็มองไม่ค่อยเห็น ขาสองนี่ครับนี่ครับ สามจุดสอง โวลต์ครับปกติมันเป็นไฮนะครับ แล้วก็จะวัดไฟขาห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขา โอ วี พี นะครับเนี่ยประมาณ สองจุดสอง สองจุดหนึ่ง นะครับ ปกตินะครับแล้วก็ ไอ ซี ก็ไม่ได้ร้อนนะครับ ไอ ซี เย็นเฉียบเลยนะครับ ก็ ไม่ถึงกับว่าเย็นแฉะนะครับก็คือมีอุณหภูมินิดๆนะครับ แล้วก็ตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งที่ผมบอกตรงนี้ก็จะเป็น ไฮ นะครับตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือมันต่อมาจากขาสองนะครับมันเป็น ไฮ ก็คือ สามจุดสาม โวลต์นะครับ ทีนี้ทำไมมันถึง อ่าตัดนะครับจำ โอ วี พี ไว้นะครับ โอ วี พี ก่อนหน้านี้มันเกินนะครับนะเนี่ยผมจำเข้าไปแล้วปกติแล้วไม่ตัดแล้วนะครับเนี่ยหายเลยนะครับ แล้วรอย อาร์ ตรงนี้มันก็ไม่ตัดเหมือนกันแต่ว่ามันร้อนนะครับ ไอ ซี มันร้อนนะอ่าเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ อ่าเวลาไฟมันเวลามันมันมีปัญหาเนี่ยก็คือ อ่าขา input ของมันคือ แอล อี ดี ทั้งหลายเนี่ยนะครับ มันดันแยกกันนะครับมันดันแยกกันเช่น อ่า แอล อี ดี หนึ่ง สอง สามเนี่ยมันต่อถึงกันนะครับมันต่อถึงกันแล้วมันก็ไปต่อเข้าเอาเส้นหลอดสี สีเทาเส้นมันนะหนึ่งหลอดนะครับแล้วก็สี่ห้าหกเนี่ย ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อออกไปนะครับทีนี้ ไอ้เส้นสีเทาเส้นที่มันไม่ต่อไม่ถึงเนี่ยมันต่อเข้าตำแหน่งชุดนี้นะครับ อ่าแสดงว่าข้างในเนี่ยเขาขนานกันอย่าง สองชุดนะครับชุดละสาม ชุดละสามอันเนี่ยครับชุดละสามพอร์ตสามขาเนี่ยนะครับแล้วก็มันก็ไปลงกาวในตัวมันนะครับแล้วมันก็เช็คกระแสว่ากระแสตัวเนี้ยนะครับ อ่าไปตกคร่อมข้างในนะครับนะมันก็ทำงานคุมแรงดันไว้นะครับแต่ทีนี้มันไม่ได้ต่อครบทั้งหมดไงนะครับ มันก็เลยยกแรงดันขึ้นมาจนถึงแรงดัน โอ วี พี นึกภาพออกไหมครับก็คือถ้าเกิดว่าไม่ต่อถึงกันทั้งหมดอ่ะนะครับมันต่อแค่สามชุดอ่ะ นะครับ ทีนี้วงไอ ไอ ซี เนี่ยมันก็เข้าใจผิดว่าไอ้กระแสยังไม่ถึงนะครับมันก็เลยไปสร้างให้วงจรเนี่ยยกไฟขึ้นนะครับพอยกไฟขึ้น โอ วี พี นะครับ ไปถึงจุดที่ โอ วี พี นะครับสองโวลต์กับสามโวลต์นั่นแหละครับมันก็เลยสั่งตัดนะครับพอสั่งตัดปุ๊บขาสองตัวนี้ก็จะเป็น low นะครับพอเป็น low ปุ๊บก็ เครื่องกระดับเลยนะครับนะ ก็นะครับที่เรามาทำการแก้ไขก็คือไปจ้ำขา อ่าให้มันชนกันซะนะครับเนี่ยสาม หกตัวเนี่ยให้มันชนกันซะเพราะว่าข้างในอ่ะมันเป็นหลอดออกมาแค่ชุดเดียวมันอนุกรมกันนะครับ แต่ว่ามันเรื่องทำสายออกมาสองเส้นนะครับก็คือสายสีเทานั่นแหละนั่นของเรื่องออกมาสองเส้นนะครับขั้วข้างในมันดันเรื่องไม่บัดกรีต่อหากันนะครับมันแยกอิสระนะครับปัญหาก็เลยเกิดนะครับนะ คือเครื่องนี้ผ่านช่างมาแล้วเขาก็หาไม่เจอเหมือนกันนะครับและไอ้ตัวนี้มันสารพัดอาการอะไรเมนบอร์ดตัวนี้บอกแล้วมันเยอะครับซิลิโคนมาเนี่ยอาขาดตัวเนี้ยนะครับ มันก็เป็นอาการลักษณะคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนะครับนะ ก็เลยทำให้เขา ไม่ประสบความสำเร็จในการซ่อมรุ่นนี้นะนะครับคือช่างตอนที่จะเจอเมนบอร์ดก็แพงอยู่แล้วนะครับสั่งหลอดมาเปลี่ยนแล้วก็ไปเจออาการนี้อีกนะครับนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ รุ่นนี้เมนบอร์ดรุ่นนี้เลยระวังให้ดีนะครับเนี่ยเราให้ดีนะครับ สั่งหลอดมาแล้วมีมีอาการได้นะครับ